โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Bacon Hat Russia วันนี้มากับแขกรับเชิญ ชื่อว่า 11Y ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ เพราะนั้นวันนี้เราจะมาแข่ง obby กันนะครับทุกคน มาดูกันว่าใครจะไปถึงก่อนนะครับ โอเค เราจะมาจับเวลาแล้วนะครับหนึ่งสองสามไปทำไรไอ้ no online dating ทัน
เออเออโอเคโอเค
กากไอ้ทันกาก ไม่ ไม่จริง เจ้าของช่องแพ้แขกรับเชิญเหรอ แล้วว่าไอ้ทันต้องเกรียนอันนี้แน่เลยวะเนี่ยไอ้ขั้นบันไดอะมีสิทธิ์โดนเกรียนได้เยอะมาก <laughs> ไปแล้วไปแล้ว
อะไรวะ
น้ำมันน้ำมัน <laughs> นี่แน่ขี้เกียจสุ่ม <laughs> ความจริงประตูเขามีไว้ให้สุ่มนะว่าเอออันไหนถูกอันไหนผิดแต่เราไม่ได้ทำแบบนั้นเว้ยเราใช้สูตรโกงโป
โอ๊ยตายเลย
ไปแล้วไปแล้ว ไม่รอไก่แล้วไม่รอไก่แล้ว
อ้ายตาย กระโดดยากอ่ะ
อันนี้มันบอกว่า easy obby นะเว้ย
โอ้ยผ่านแล้วโอ้
เออรู้แล้วจะทำอะไรดี รู้แล้วรู้แล้ว
ไปไกลจังเลย
รู้แล้วจะทำอะไรดี รู้แล้ว
รู้ได้เออพูดไปแล้วอยู่ที่ได้
โอ้ย บอกให้น้องเองไปเล่นไกลๆแล้ว <laughs> เสียงบาดหูเลย มารออยู่ <laughs> กากทัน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 ยัง
อะไร
จำตอนที่เราเกรียนทันได้ไหมที่เราถ่ายเองตอนกรีด backroom
จำได้
ทันผิดทาง ไอ้ทัน
เอาเหรอ
ไอ้ทัน
อะไรวะอ้าวจบด่านแล้วเหรอ
เนี่ย จบด่านอะไรวะ
อะไรวะ อ๋อเออลืมไปว่าผ่านด่านนี้แล้วด้วยว่ะ
แล้วก็ตกตายรอบที่สอง
เอามันมีรูปเกมพาร์ตตะขออยู่เห็นปะ
ฮะ อย่าอย่าทันอย่าอย่าเราจะไม่โกง
แปลไทยว่ามันแปลว่าตะไคร้อ่ะ
เออเนี่ย ของเราก็แปลว่าตะไคร้เนี่ย น้ำมันน้ำมัน อุ้ยไอ้ทันมันจะมาแล้ว
ไม่มีให้แลกด้วยเหรอ
ไอ้ทันมันจะมาแล้ว ตื่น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 
ไอ้อ๋อ วันนี้จะผ่านก็ไม่เนี่ย
อะไรนะ
วันนี้จะผ่านไหมเนี่ย
ได้ได้มาดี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 มาแล้ว อย่าให้ผู้หญิงมัน <laughs> ไอ้ผู้หญิงมัน <laughs> เออสวยเฮ้ยเออสวยสวยไปไปไป
ไปไป
มาเดี๋ยวจะแข่งจริงๆแล้วไปแล้ว มีหมายแม่มังกี้ ตึงตึงตึง
ไหลเกือบตกอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรก็ได้อะไม่ต้องขอตังค์ทัน
ไปไงเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ทันนี่ตอนนี้พวกเราแข่งกันหรือพวกเราช่วยกันวะเนี่ย
ไม่รู้ เอ้า
กาก
มันโกงเราไม่ได้ทำอะไรทีไปโดนเอง
ไอ้ทันอย่าโทษเกม
เกมดีมีคุณภาพ
ตอนนี้แข่งกันอยู่นะเว้ยทันไม่ใช่ช่วยกัน
น้ำมันน้ำมัน น้ำมันน้ำมัน
<laughs> น้ำมันน้ำมัน
มันน้ำมัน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 อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไปแล้ว
อันนี้ใช่เลย
แอวแอว ไปแล้วไปแล้ว
ไปไม่ทัน ขอโทษขอโทษ ตามสนองเลยเวลา
ไม่ โอ้ยอีทันมันแซงแล้วไม่ได้
ข้างล่างเอ้ยเรากระโดดลงไปข้างล่างเลยได้ไหมนะข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้อะ
แล้วแต่
เล่นออบบี้ผีกันไหม
ได้ได้
เดี๋ยวเรากดเลือกแบบได้จอยมา
เดี๋ยวค่อย เล่นเดี๋ยวเล่นแบบนี้เดี๋ยวเล่นแบบนี้เดี๋ยวไป น้ำมันน้ำมัน <laughs> เฮ้ย
ว่าแล้วมันต้องเล่นไม่ซื่อแน่
มันเอ็งแซงแล้วเหรอ
ฮะ
เอ็งแซงยัง
ยังเลยยังอยู่หลังเองเนี่ย
เอา
อุ้ยแบบมันยาวมากเลยอะ
Easy Obby Easy Obby จำไว้จำคำจำชื่อแมปเอาไว้ Easy
ออบปีเอ้ยตก
Easy น้ำมันน้ำมัน
อุ้ยแบบนี้มันยาวอ่ะ
อุ้ยไอ้ท่านอีกแค่นิดเดียวแล้วอีกแค่นิดเดียว <laughs> นิดเดียวก็ว่าแล้วโอ้ย
นี่เพิ่งผ่านยังไม่ถึงครึ่งเลยนะมันแบบอื่นไหมเนี่ย
ไม่ จำคำว่า easy เอาไว้ทัน easy
ไม่หนักกว่า ไปคุยกันได้ไหม นี่ถ้ามี game pass นี่กระโดดไปไกลแล้วนะเนี่ย
ไปคุยกับรากมังคุด
โอ๊ย
น้ำมัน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 
เฮ้ยออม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 
อะทำไม
ไปเจอคนในซิตี้บ้านนาไหมเรามีปืนทองที่มันยิงแล้วทีสลบเลยอะ
เออไม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมโอเคกลับมาแล้ว
หยุดเถอะนะโยมการทำบาปแบบนี้มันผิดนะ ไม่จะจบแล้วดีกว่า หรือเปล่า
จะจบแล้วเหรอไอ้ทันดูดี
เออยังดีกว่า หยุดได้แล้วนะ
เฮ้ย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 ไม่จริงอ่ะ เอาเถอะทันเลิกแข่งกันดีกว่าพวกเรามาช่วยและรอกันดีกว่าไอ้ทันอยู่ไหน
มันน้ำมัน ตาย
เฮ้ยไอ้ทันไปแมปอื่นแล้วเหรอ เอ้ยไอ้ทันไปด่านอื่นแล้วอ๋อ
ยัง
นี่มันไม่มี shift lock อะถ้ามันมี shift lock นี่ดีมากเลยนะ
ของเราทำไมของเรามีวะ
ไม่มันจะเป็นบั๊กเว้ยมันจะเป็นบั๊กที่แบบว่าให้ซูมหน้าจอเข้าไปแล้วกดออกเว้ยแล้วมันก็จะให้
เฮ้ยแล้ว
shift lock มาฟรีๆ ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เล่นมุมมองแบบนะ
มุมมองแบบเห็นมองไกลอ่ะไม่ใช่มุมมองแบบเห็นแต่ข้างหน้าไปไปไปช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันนะโยม
อุ้ยโดนัท
อันนี้
โดนัท
คือพวกเรากำลังปีนอยู่บน S เว้ย
อันนี้คือแปลงอยู่บนปีนอยู่บนโอ้โอ้ยเสียว
ไปไปไปเลิกแข่งกันดีกว่าช่วยกันดีกว่าสงสารไอ้ทันว่ะตอนมันไม่นำมาโดนบันไดไปทีดึง
โอ้ ย
<laughs> หยุดเถอะนะโยมมันไม่ดีอ่ะยังจำได้อยู่เลย
น้ำม่วงสีมัน
ไปแล้วไป speedrun กันดีกว่าทัน พวกเราจะ speedrun จบเกมนี้ภายใน3 วิเว้ย ไปจับเวลาแล้ว โอ้หมดเวลาว่ะโอ้อะไรวะอีกแค่นิดเดียวเอง จะถึงแล้ว
10 วิเนี่ยยังไม่ถึงเลย
ไหนวะ
สีเหลือง คิดว่าไว้เอา
อะไร
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เฮ้ยน้องไอ้ทันเกี้ยวกาดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ทันห้ามออกเกมเลยนะเว้ยเพราะเกมนี้มันไม่ save
โอเคโอเค
เพราะนั่นเราต้องรีบรีบจบเกมนี้เว้ย speedrun จบภายใน30 วิ ฮ่าฮ่า ไอ้ทันไม่รู้ตัวเหรอว่าทันไม่คิดอยากจะแก้แค้นเราบ้างเลยฮะ
ไม่
โอเค
อันนี้มันแก้แค้นยาก
ง่ายจะตายเมื่อกี้
ไม่มันเป็นแบบแถบนี้ไง
<laughs>
มันน้ำมัน น้ำมันน้ำมัน น้ำมันน้ำมัน
ไป ทำไมยืนนิ่งวะ
เดี๋ยวอ่ะ ตายแบบงงๆ ผ่านยากจังเลยวะ
หรือว่าทันไก่เองหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่อย่า
ไอ้ทันปกติแบบอาจจะต้องเติม game pass ไงเลยเทพแล้วเลยคิดว่าตัวเองโหด
เออบูฮาเวนกันไหมไป
อะไรนะ
เล่นแบบอะไรดีจบแบบเนี้ย
เอาไอ้ทันอยู่ไหมเนี่ย
ดูดูดู
ทำไมเสียงว่าวจัง
ดู
อ๋อโอเค
ตายอีกแล้วตายรอบที่ห้าแล้วเนี่ย
ไอ้ทันเราขอไม่รอเองกันเราจะรีบไปจุดจบดูซิว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อมันจะมีของเกรียนคน เดี๋ยวจะเอาไปเกรียนทันเองนี่แหละ
เออต่ออีกแล้วอะ
ไอ้ทันกากอะมัน
ยากจังวะ
easy obby มากเลยเนี่ย
ก็สำหรับเราก็ easy
แค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า easy
มันเขียนว่า อะไรวะอะไรวะตะไคร้ obby เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อัปเดตตะไคร้อัปเดตตะไคร้ เอา ไม่ตลกมุกเราใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ตายตายเฉย
เงียบเลย ไปชื่ออู้ อุ้ยเกือบเกือบเกือบ โหมันอันหลังๆเริ่มไม่ easy แหละทัน โอ้ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่บน DNA
ๆเสียวเสียวอ่ะ
เดินแบบใหม่
ไม่หาออมไม่เจออยู่ ไม่เจอโดนัทข้างหน้าเลย
เฮ้ยไอ้ทันเราถึงที่แล้ว
ถึงแล้วเหรอไวจัง
ใช่แล้วมันก็จะมีนี่ด้วยอ่ะเป็นแมปเสริม
แบบเดี๋ยวเข้าไปเล่นแบบอื่น
เดี๋ยวแป๊บอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราไปลองเล่นแมปเสริมหน่อยว่าสมัยก่อนเราจำได้ว่าเราเคยเล่นแบบนี้แต่ว่ามันยังไม่เคยมีแมปเสริมนะ ไหนดูสิแมปเสริมเป็นยังไงเอ่ย
อุ้ยทำไอออกไปเร็วจังวะ
ฮะ
ไปเร็วจัง
ก็ใช่ไง อยากจะรู้ไงว่าแมปเสริมเป็นไง แล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่ามันมีอะไรให้เพิ่มเติมหรือเปล่าแบบอาจจะแบบมีของเกียนให้เราจะได้เอาไปเกียนทัน ดีไหมดีไหม
อย่า
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนตัวของเรนโงคุ เคียวจูโร่แล้วก็กำลังอยู่บนของโปรตุกัสเอสหมัดอัคคีด้วย
ฮะ
แล้วก็กำลังอยู่บนตัวอะไรเนี่ยก็ไม่รู้มันอยู่ในโจโจ้ที่มันอมเชอรี่อยู่
หนวดขาวหนวดขาวหนวดขาว
ไม่หนวดขาวมันไม่ได้ทะลุเว้ยมันอันนั้นลูกพุนเว้ย
คุณ
<laughs> ไม่ใช่ลูกพุน
มันก็เป็นรู้
มันเป็นฟองน้ำเว้ย <laughs> มันเป็นฟองน้ำเว้ย <laughs> โอ้ยเฮ้ยไอ้ทันแมปเสริมยาวอ่ะ
ไปเล่นแบบผีอ่ะ
ได้แต่แป๊บอยากรู้ก่อนแมปเสริมมีอะไร ตอนนี้กำลังอยู่บนเหล่าโดนัททั้งหลาย โอ้โหนี่มันเมืองของผู้ที่โดนทะลวงตรงกลางเลยนี่หว่า
ไปอีกแล้ว
โอ้ไอ้ทัน แมปเสริมโคตรไกล
อะไร เออว่ะเห็นอ๋อคิดว่าไอ้อ๋อมจบแล้ว
ยังแมป
นี่ไกลแล้ววะ
ใช่ แมปเสริมไกลเว้ยแมปขนมหวานอะเพราะว่าสมัยก่อนแมปขนมหวานไม่เคยมีเว้ย
มันไกลตรงไหนแล้วว่ามันไม่ค่อยไกลนะมองเนี้ย
เออว่ะไอ้ทันเมื่อกี้มันมีให้เอาไอ้นี่นี่ว่ะ มันเป็นเนี่ย speed อะเพิ่ม speed แล้วทำไมเราไม่เอาวะเรามาเดินกากๆนี่ทำไมวะ เออว่ะ
โอ้ตายเลย อ๋ออ๋อมไปถึงตรงนั้นนะเรานึกว่าอ๋อมก็ไม่ได้ไปไกลด้วยว่ะเรานึกว่าอ๋อมผ่านตรงแบบเสริมแล้ว
กำลังปีนนี่อยู่ภูเขาอะเอ็งลองดูไอ้ภูเขาสูงๆ เนี่ยที่มันเป็นเสาสูงๆอ่ะเองเห็นไหม
อ๋อไป
แล้วก็ตอนนี้กำลังจะสไลด์ลงไปบันไดล่างแล้ว
แต่ตอนนี้เราตายไม่หยุดเลย
ฮะ
เราตายไม่หยุดเลย
กาก ทีหลังเอาไอ้นี่มาดีกว่าเซียน obby พายกับไอสัว เอาเซียน obby มา
มันจะคุยกันยังไงอ่ะ
อ๋อไม่รู้
ต้องสร้างเป็นกลุ่มดิ
ก็ปกติเราคุยกันใน Discord ไง
เออ
แต่ว่าไม่รู้เอง
ก็สร้างเป็นกลุ่มไลน์ดีเลย
ฮะ
เราไม่มี
จะ
Discord
อ๋อจะคุยกันในกลุ่มโทรได้นะเพราะเราเคยคุยกันในกลุ่มโทรอยู่
ตอนนี้เราหัวร้อนมากเลยตายไม่หยุดไม่หย่อนเลยแล้วเนี่ย
กาก
ไม่ได้กาคำเขาเรียกว่านิวบี้
นิวบี้เหรอวะ ของเติมอย่างเยอะ
นี่ถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออ ทำไม
ไม่ถามเฉยๆ
ทำไมฮะมีปัญหาเปล่าฮะ คุณมีปัญหาอะไรกับผมเปล่าฮะเดี๋ยวทุ่มในโพเดียมเลย
นี่คือเอาคลิปนี้ไปลง โอ๊ยตายอีกแล้ว
กากไง
ยากจังวะ
Easy obby จำคำนี้เอาไว้ โอ้ย โอ้ย
ตายอีกแล้ว
กูเราเหยียบบนช็อกโกแลตอยู่เราเหยียบบนสิ่งที่หมากินไม่ได้หมากับแมวกินไม่ได้
หมาพายหมาพายหมาไม่ชอบกินช็อกโกแลต
เออ ที่มันบอกที่มันแต่งประโยคเกี่ยวกับหมากินช็อกโกแลตอย่างเดียวเลย
มันเป็นอะไรกับหมาวะ
จำได้ไหม ไม่รู้สงสัยหมาเคยกัดกางเกงในขาดก็เลยแบบแค้นก็เลยเอา <laughs> แต่งประโยคที่ว่าหมากินช็อกโกแลตไงแบบล้างแค้นไง แบบบังอาจมากัดกางเกงในข้าขาด <laughs> โชคดีนะเนี่ยอยู่ในส่วนตัวอยู่ในไลน์ส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นไลน์กลุ่มโทรนี่ตาย <laughs> ไอ้พายยิ่งแบบเวลาใครเข้ากลุ่มโทรมันยิ่งสงสัยอยู่เว้ย มันยิ่งสงสัยอยู่ว่าเออคุยกันมาทำไมมันก็ไม่เชิงสงสัยแหละเพียงแค่ว่ามันแบบยังไง นานๆทีจะเห็นโทรกลุ่มอ่ะมันก็จะเข้ามาด้วย นี่อยู่ในกลุ่ม
เฮ้ยไอ้
ไลน์ส่วนตัว
เอา
อะไรไม่ใช่ว่าเติมใช่ไหมไม่ใช่ว่าเองเติม ทำไม
ดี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 
เองเติมใช่ไหม
ดีดีดี
เติมใช่ไหม ไอสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมเติมสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม ไอ้ท่านเราถึงภารกิจเสริมแล้ว ไอ้ท่าน
เรื่องของกูโอ้
ด่านเสริม
ยคนนี
เราจบ้แล้ว ไอ้ท่านเราจบด่านเสริมแล้ว เฮ้ย
กำลังจะถึงแล้วรอแป๊บเดียว
เอาความเร็วประมาณเท่านี้ อ๋อต้องกด
ถึงแล้วนะถึง ไหนอะอ๋อมอะ ไหนวะ เอาอ๋อมอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บเราลอง reset ดิ ถ้า reset แล้วมันหลุดแสดงว่าเรา เอ้า ไอ้ทัน
อะไร
เราหลุดตั้งแต่แรกแล้วนี่หว่า
เอา
เราก็ว่าอยู่ทำไมโดนเลเซอร์แล้วไม่ตาย ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ท่านผู้ชมก็ได้รู้แล้วว่าเราถึงจุดสูงสุดแล้ว
นี่เราถึงแล้วเรา
เพราะนั้นท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขอเพียงเท่านี้แหละ ผมขอจบไปด้วยหน้าตาหัวโล้นๆของผมแล้วกันไปแล้วกล่าวสวัสดีกล่าว bye bye ท่านผู้ชมหน่อยทัน
บ๊ายบายครับผม
<laughs>